ประเทศเล็กๆอย่างวากันดาร่ำไห้ไว้อาลัยต่อการสวรรคตของกษัตริย์ทีชากา ถึงแม้เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก วากันดาก็ไม่ค้าขายกับต่างชาติหรือยอมรับความช่วยเหลือใดๆ
ไม่ต้องโอเคเยแค่นี้ข้าจัดการได้ เดี๋ยวข้าจะไปเอาตัวนาเคียออกมาให้เร็วที่สุด
แค่อย่าทรงจังงัง เวลาเจอนาง
พูดอะไรเพ้อเจ้อ ข้าไม่เคยจังงัง
คนนี้อายุยังน้อย เขาก็ถูกจับมาเหมือนกัน
นาเคีย ข้า
จังงัง
พระบิดาข้าตายแล้วนาเคีย พรุ่งนี้ข้าจะราชาภิเษก อยากให้เจ้าไปร่วมพิธีด้วย
นี่มาที่ไหนกันน่ะ
ตกใจหมดเลยไอ้พวกล่าเมืองขึ้น
ล่าอะไรกันผมชื่อเอเวอเรตต์
ฉันรู้นะ เอเวอเรตต์ รอส อดีตนักบินทอ.ปัจจุบัน CIA
ใช่ โอเคนี่วากันดาใช่ไหม
ไม่นี่แคนซัส
นานแค่ไหนจากที่เกาหลี
แค่เมื่อวาน
ไม่ใช่แล้วล่ะแผลถูกยิงไม่หายในข้ามคืนเหมือนใช้เวทมนต์หรอก
ที่นี่หายได้ แต่ไม่ใช่เวทมนต์เป็นเทคโนโลยี อย่าได้แตะต้องอะไรเดี๋ยวพี่ชายฉันคงกลับมาแล้ว
ทางนี้
ข้าแต่บาสขอให้เสร็จงานเร็วๆจะได้เอาไอ้วิกผมบ้านี่ออกไปจากหัว
รัดดีออกลองสะบัดสยายไปมาดูสิ
ว่าไงนะ ข้าว่าน่าเกลียด
둘 โซเฟียจูมาอโจบนี้จงจิโอ
이 두 명은 누구야?
나이도 비해서 친구들이 부자예요. 청부들이에요.
사고 치기 좋아하나 리라고.
아이. 고마워요.
ให้ช่วยอะไรเอ่ย
แค่ดูของโบราณพวกนี้ เขาว่าคุณเชี่ยวชาญนี่
จะว่างั้นก็ได้
สวยทุกชิ้น ชิ้นนี้มาจากไหน
จากเผ่าโบโบอาชันติ ปัจจุบันคือกานาศตวรรษที่ 19
จริงดิ เอาแล้วชิ้นนี้ล่ะ
จากชาวเผ่าเอโดเมืองเบนิน
แล้ว ชิ้นนี้มาไง
มาจากเบนินเหมือนกันศตวรรษที่ 7
ไม่อะ เอามาโดยทหารอังกฤษจากเบนินแต่เป็นของวากันดา ทำจากแร่ไวเบรเนียม <laughs> ไม่ต้องเครียดเดี๋ยวผมเอาไปดูแลให้
ของพวกนี้ไม่ได้ไว้ขายค่ะ
แล้วบรรพบุรุษคุณได้มายังไงซื้อมาอย่างสมราคาหรือว่ายึดมาอย่างที่ยึดของอื่นๆ
หมอนี่เป็นตัวป่วนสินะ งั้นเราใช้วิธีคนหนึ่งขู่คนหนึ่งปลอบผมเข้าไปก่อนพวกท่านค่อยตามไป
Asinombo mela atete no klo e e to.
งั้นคุณสอบปากคำเสร็จเราค่อยพาเขากลับไปวากันดา
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยว ผมถูกชะตาท่านนะ แต่เขาเป็นคนร้ายของผมแล้วให้พาไปไหนไม่ได้หรอก ฟังนะให้เข้ามาเจอนี่ก็ถือว่าช่วยเหลือแหล่แล้ว
Ukuba uphinde wakukukumisa nakutoba apa kusishilalo.
พูดให้ฟังรู้เรื่องได้ไหม
พูดไม่อยากพูด
อ๋อ ผมเข้าไปก่อนไว้ผมเสร็จแล้ว ค่อยพวกท่าน
เจ้าหน้าที่รอส
ว่า
ซึ้งใจอย่างยิ่งที่คุณช่วยเราในปูซาน
ดูเอาไว้ วิธีแบบการทูต ยินดีช่วย
ไว้ใจพวกวากันดาได้ไงเราสิพวกเดียวกันมากกว่า
ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นในงานนี้แต่ที่เข้าตาก็คือไอ้แขนปืนใหญ่อันนั้นน่ะไปเอามาจากไหน
เอาเครื่องขุดเหมืองเก่ามาโมนิดหน่อยถ้าสนใจแล้วก็จัดหาให้ได้นะ
งั้นบอกชื่อคนทำมาดีกว่านะเดี๋ยวลองไปถามเอง
ชายหน้าห้องนั่นไง ไม่ลองไปถามเขาดูเลยล่ะ
ใครอะทิชาล่าเหรอ นี่จะบอกว่าอาวุธที่แขนนายมาจากวากันดางั้นเหรอ
โปเช นายรู้อะไรจริงบ้างเกี่ยวกับวากันดา
เลี้ยงแกะสิ่งทอชุดเท่ๆ
ล้วนแค่หน้าฉาก นักสำรวจตามหามาหลายศตวรรษ เอลโดราโดนครทองคำเชื่อกันว่าอยู่ในอเมริกาใต้แต่จริงๆมันอยู่ในแอฟริกามาตลอด แดนวิทยาการพิศวงทั้งหมดตั้งอยู่บนมวลมหึมาของโลหะที่มีค่าที่สุดของมนุษย์เขาเรียกมันว่าอิซิโปมันแปลว่าของขวัญ คือไวเบรเนียม
ไวเบรเนียมใช่โลหะที่แกร่งที่สุด
ไม่ใช่แค่โลหะเขาสานมันเข้ากับเสื้อผ้า เป็นขุมพลังให้เมืองอุปกรณ์ กระทั่งอาวุธ
พระมารดากับสุรีปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
เอ็นโคซิซิส
รีบไปหาพวกเขาเถอะไปเดี๋ยวนี้เลย
อันดิสุคาสิ
คือ
แม้ใจจะอยู่ข้างเจ้า
จะยกประเทศเราทั้งประเทศให้ชายที่เพิ่งปรากฏตัวมาไม่กี่ชั่วโมงไม่ได้นะ
เขาเป็นเชื้อพระวงศ์
เขาฆ่าทีชันล่านะ
เขาฆ่าในพิธีประลอง
ฆ่าในพิธีแล้วยังไงนะ เจ้าคือนักรบอันดับหนึ่งของวากันดา ช่วยข้าโค่นล้มบัลลังก์เขาก่อนที่เขาจะแกร่งเกินล้ม
โค่นบัลลังก์เหรอ นาเคีย เขาไม่ใช่สายลับที่จะไปจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ข้าสวามิภักดิ์ต่อบัลลังก์ ไม่ว่าใครจะนั่งอยู่บนนั้น เจ้าละภักดีอะไร
ข้ารักเขา และรักในประเทศชาติด้วย
งั้นจงรับใช้ประเทศชาติ
ไม่ ข้าจะกอบกู้ประเทศชาติ